ก็สสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมในเกม Call of Duty Mobile นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวของรางวัลทั้งหมดใน Battle Pass นั่นเองนะครับผมนะว่าจะมีอะไรบ้างเออ เผยมาจาก Official แล้วนะครับผมนะ ก็เช่นเคยมีตัวละคร สี่ ตัวปืน สี่ กระบอก แล้วก็เป็นเออลวดลายแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ limited นะครับ แล้วก็มีท่าเต้นเนาะมี score streak ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยแหละ อ๋อแล้วก็มี charm ด้วยตัว charm นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นตัวละครนั่นเองมี สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็ตัวที่เรารู้จักกันดีนะครับ Lev Kravchenko Soviet Dragon นะครับ อืม ต่อมาก็จะเป็นตัว Reznov นะครับ จริงๆ ถ้าในคอมมันชื่อว่า Victor นะ ผมไปหาข้อมูลมาละ แต่น่าจะเปลี่ยนชื่อเพื่อการลิขสิทธิ์ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครนิกโตสตรองโฮใส่หน้ากากอย่างเท่ก็จะเป็นตัวเนี้ยที่ถือคากระแปดอยู่ ต่อมาก็จะเป็นตัวเอ็ดเวิร์ดริชออฟเฟนทำไมมันรวยมากเหรอนะครับนะก็จะเป็นตัวละครทั้ง สี่ ตัวที่โผล่มาใน Battle Pass นะครับ ต่อมาก็จะเป็นปืนระดับ epic นั่นเอง คือตอนแรกผมไม่นึกนะว่ามันเป็น Chopper ท่านผู้ชม เนี่ยไอกระบอกเนี้ย คือดูไกลๆเนี่ย คือดูไกลๆอ่ะ คุณผู้ชมคิดว่าอะไรผมผมก็คิดว่า เออเนี่ยมันน่า Arctic อ่ะ แต่คือทำไมอ่ะ เฮ้ย คือแบบมันเป็น Chopper เหรอท่านผู้ชม เกินไป Chopper Fortress นะครับ โอ้อย่างกับ อย่างกับอะไรอะอย่างกับ Arctic เนี่ย ต่อมาเห็นไหม คิว คิว เก้า อย่างที่ผมทำนายไปเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ โอ้นี่นี่ถ้าผมเป็นหมอดูผมรวยไปแล้วนะครับโอ้คนละเรื่องละ ต่อมาก็จะเป็นปืน เอ็ม สิบหก Fuba นั่นเอง อ่า ตอนนี้ก็ปืนกระบอกนี้มีโมเดลจากบนคอมแล้วนะครับ นี่เลย ก็ไม่ใช่ limited นะครับ ต่อมา Striker Arenot นะครับ นี่อย่างเท่เลย ต่อมานะครับก็จะเป็น Epic Weapon ก็คือคาก็แปดนั่นแหละ แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Kilo Bolt Action Lazarus นะครับ นี่เลยลวดลายนี่สวยงามมาก ต่อมาก็จะเป็น Backpack นะครับ Rover มี Children มีท่าเต้น Surrender ก็จะเป็นแบบว่าชูธง ชูธงแบบสีชูธงสีขาวแบบว่ายอมแพ้อะไรเงี้ยเคยเห็นในการ์ตูนเนาะ แล้วก็แน่นอนนะว่า Kilo Bolt Action เนี่ยจะเอามาแจกใน Battle Pass นะครับสำหรับสายฟรี แต่เป็นระดับ Common เนาะ Calling Card ก็จะเป็น Take Cover แล้วก็มีอวตารอื่นๆนะครับ เอาว่าเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆดีกว่านี่ อ่า Chopper รูปร่างเนี่ย ผมมีเนี่ย นี่เลย Chopper คือดูเนี่ย ดูเผินๆมันก็คือ Arctic อะเออ เนี่ยมีขาตั้ง มีกระบอกยาวๆ แค่ magazine มันใหญ่กว่าปกติก็เท่านั้นเองเนี่ยแหละ มันแตกต่างกันแค่ตรงนี้แหละนะครับ อืม น่าจะเพื่อต้อนรับ Gunsmith นะเพราะว่าระบบ Gunsmith น่าจะทำให้ปืนที่เราเล่นอยู่เนี่ย มันมีรูปร่างแปลกประหลาดไปเลยนะครับ อืม ต่อมาก็จะเป็น เอ็ม สิบหก Fuba ก็ไม่ใช่ limited นะครับ เป็นแค่ลวดลายเฉยๆ แต่ก็โอเคนะ ต่อมา Striker Aurelnos นะครับ โอ้โห จี เอ็ม นี่แบบดีไซน์ออกมาได้เท่มากอะดู แล้วก็ Striker ตัวนี้รู้สึกมันจะติดกล้องได้เลยนะ มันจะติด scope ได้ โอเค สวย นี่เลย อืมเท่มาก ต่อมาก็คือเป็น คิว คิว เก้า Trendsetter โอ้โห อันนี้ก็ดูเหมือน คิว คิว เก้า ปกตินะครับ แต่ว่าตรง เนี่ยปลายกระบอกมันจะสั้นๆ ผิดปกติเนาะ อืมนี่แหละ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ บนโต๊ะนี่มีรูปของพวกอะไรเนี่ย ทหารมีกระสุนอยู่ด้วยนะครับ อย่างเท่เลย ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย ปืน Kilo Bolt Action นะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นระดับ Common เนาะ จะมีรูปรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็กระบอกมันจะยาวๆ เหมือนลูกซองเนาะ ตรงนี้ก็เป็น scope ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้กล้องอ่ะ อืม เป็น เป็น new function gun นะครับ เป็นปืนแบบประเภทใหม่ เออ เป็น Marksman Sniper นั่นเอง Kilo Bolt Action ลา Lazarus อันนี้ก็จะเป็นระดับ Epic โอ้มีลวดลายเหมือนมังกรด้วยนะครับ เหมือน Annihilator เลยอะโหเท่มาก แล้วก็มีรูปเหยี่ยวนะครับ โอ้ก็เท่นะเท่ ผมชอบเหมือนกัน แล้วก็ตรงปลายกระบอกมันมีเหมือนจุกเก็บเสียงด้วย มีกล้องด้วย โอ้โห จี เอ็ม นี่จะจัดเต็มมาถึงไหน ตัวมันก็จะเป็น New Charm นะ Brain Bucket ก็จะเป็นห้อยตุ้งติ้ง เป็นรูปของเอ่อหมวกทหารนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋า Rover นั่นเอง นี่เลย เป็นกระเป๋าแบบใหม่นะครับ ต่อมาจะเป็น Shield Turret เป็น score streak ใหม่ที่จะเอามาแจกฟรีอีกแล้วนะครับผมนะ นี่เลยก็คือเป็น score streak ที่เป็นป้อมปืนเนี่ยแหละ แต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถขึ้นไปควบคุมแล้วก็ขับมันได้ เออ โมเดลก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยแหละประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยแหละท่า Surrender แต่ว่ายังไม่มีโมเดลออกมานะครับ Calling Card Takeover เช่นเคย Avatar and Flame Seeing Dead ก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกติดไฟนะครับ แล้วก็ Flame ก็จะเป็น Valor Flame เนาะ นี่โมเดล Valor Flame ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ นี่เลยนี่เลย อืมหรูเหมือนกันนะเนี่ยเป็นทองคำเลย นี่คือของรางวัลทั้งหมดนะครับ ที่จะโผล่มาใน Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า เนาะ เอาว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครแวะเข้ามาดูก็กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม